วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ iPhone สี่ iPhone ห้า iPhone หก หรือว่า Samsung รุ่นใหม่ๆนะครับรุ่น High End เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหมดนะครับ นี่เวลาเกิดสมมติว่าเกิดกระจกแตกเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เราสามารถซ่อมเฉพาะกระจกได้ แต่ว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เทคนิคการซ่อมที่เราใช้เนี่ยมันเป็นเทคนิคเดียวกับที่ทางผู้ผลิตใช้ในการผลิตจอเลยนะครับ เราเริ่มกันเลยนะ นี่เริ่มจากเราจะติดแผ่นฟิล์มไปที่หน้าจอเดิมก่อนนะครับ แผ่นฟิล์มนี้เป็นของ มิตซูนะครับ มิตซูบิชิ
เอาอะไรหรือเปล่า
นะครับพอติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ ต่อด้วยการติดกระจกเข้ากับหน้าจอนะครับ ซึ่งหลังจากติดไปแล้วเนี่ยหน้าจอนี้ยังจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องต้องไปเข้าเครื่องอบก่อน นะครับ เครื่องอบหน้าจอเพื่อให้มันแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกับทาง ตัวจอเองนะครับ ระหว่างกระจกกับจอ ติดมาค่อนข้างเหนียวใช้ได้เลย ครับแล้วก็เอาฟิล์มลอก ออกก่อน นะครับ นะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะไปใส่เครื่องอบจอ ครับ นี้นะครับอันนี้ก่อนอบนะครับ
แม่จ๋า
รอสักครู่นะครับพนักงาน
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่หญิงมาไปหาพี่หญิงก่อนปะ หาพี่หญิง
เสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากผ่านเครื่องอบจอนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ก็เกือบเต็มร้อยแล้ว ยังมีขั้นตอนหนึ่งในการทำให้ให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หยุดเลย